สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมดสู่ผู้สู่คนจากทางฝั่งไทย ฝั่งลาว แล้วก็ทางต่างประเทศ มาจ้าพี่น้องจ้า วันนี้พามากินตำบักหุ่งกุ้งสด เมนูส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่จ้ะพี่น้องเนาะ กะสิ คันบ่ได้เฮ็ดคลิปก็อาจสิพ้อกันอีกหลายมื้อเลยพี่น้อง มาจ้ะ แซ่บๆ นัวๆ ส่งท้ายปี ข้าวฟ่างมาสวัสดีครับสิครับ เร็วๆ
สวัสดีครับ
ลูกชาย แซ่บนัวแฮงพี่น้อง บ่ได้ลีลาเลยเนาะ กินเลยเนาะ ผักมันมีหยังหลาย ในตู้เย็นมีหยังก็ออกมาเฮ็ดพี่น้องเลย สด เข้าปากลมบ่พี่น้องคำเนี่ย <laughs> เปรี้ยวเข้าปากบ่ลม แล้วเข้าปากบ่ลมพี่น้อง <laughs> มะระมันตอนใหญ่ มื้อนี้ตำบ่เผ็ดปานใด แสบท้องพี่น้อง พูดอะไรอย่าง บ้านข้างๆ แหม แสบท้องไปวะ แสบปาก แสบกระพุ้งแก้มอะไรนะ มือมันกินปลาหมึก กัดกระพุ้งแก้มเจ้าของตามมือเหมือนพี่น้อง มันเป็นแผล นั่นล่ะ แสบแสบ มื้อนี้นอนดึก นอนดึก มา 4-5 มื้อเบิ่งหนังกับเล่นเกมเลยพี่น้อง บาดที่เนี่ย <laughs> ปวดหัว เมื่อวานนี่ โอ้ย เป็นคัก นี่ฮอดจะส่วงเลย อยากกินแนวเผ็ดๆ ส่วง เผ็ดๆ ส่วงๆ อายุหลายแล้วพี่น้อง เป็นแนวนั้นเป็นแนวนี้ นอนดึกก็บ่ได้ ขนาดว่าบ่เผ็ด ก็อาจสิได้พักคลิปไปเป็นอาทิตย์ อาจสิเป็นไปได้พี่น้อง ก็คือจะคิดฮอดก็เบิ่งคลิปเก่าไปก่อนเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าคันมีโอกาสได้เฮ็ดก็สิเฮ็ดมา 2-3 มื้อเฮ็ดอยู่นั่นล่ะค่ะ นั่นล่ะจ้ะ เพราะว่าปีใหม่เนาะก็สิพัก ลูกชายกับลูกสาว มัดพอดีพี่น้อง โอ้ ขนาดว่าบ่เผ็ด แซ่บพอดีมื้อเนี่ย มาทางมานี่ มาสวัสดีครับก่อนครับเร็ว มาสวัสดี Happy New Year เฮ้ย โอ้ย อย่าไอ สิบ่รอ นั่งลง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ พูดสิ สวัสดี
สวัสดีครับ
<laughs> ผู้ใดเดินทางกลับบ้านก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดได้กลับบ้านไป เดี๋ยวหม่ามี้ให้ดู กลับไปก็ได้ไปขอพรผู้เฒ่าอยู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากให้พี่น้องเด้อ <laughs> ขอพรเพื่อทางนี้บ่ได้กลับเนาะพี่น้อง ล็อก ปิดโควิดก็บ่ได้กลับบ้าน นั่นแหละจ้า อันนี้ก็มาเป็นคลิป อาจจะเป็นคลิปของสุดท้ายของปีนี้ หรือว่าคันมีเวลาเฮ็ดอีก มันก็สิบ่ อีกบ่หลายมื้อพี่น้อง อีกประมาณ 2 มื้อเนาะ นั่นแหละค่ะ ก็อาจสิบ่ได้เฮ็ดคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิพัก ก็สิพ้อกันปีหน้าพี่น้องเด้อ <laughs> นะจ้า ขอให้เที่ยวสนุก ขับขี่ปลอดภัยเนาะพี่น้องเนาะ มีความสุขหลายๆ ค่ะ ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ เด้อค่ะเด้อ ไปแล้วค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ พ้อกันใหม่ปีหน้าค่ะ <laughs> ทั้งเผ็ดพี่น้องจักสิเว้าหยัง คิดบ่ออก ไปแล้วค่ะ ลูกชายก็ยาก